มคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้อากาศเหลือ ยี่สิบสาม องศาก็ถือว่าปกตินะ ฉะนั้นวันนี้ นะก็จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่กล่าวมาหลายตอนหลายเวอร์ชั่นด้วยกันนะ แต่ละเวอร์ชั่นก็ไม่เหมือนกันบางครั้งก็มี ความละเอียดลึกซึ้งซับซ้อนบางครั้งก็เป็นเรื่องแบบธรรมดานะ วันนี้เราจะมาศึกษาในประเด็นที่พระพุทธเจ้า ทรงสอนเราละอกุศลได้นะอกุศลพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการละนิวรณ์ห้า หรือละความโลภความโกรธความหลงได้ อันนี้เราจะประสบความสุขความ บันเทิงปลอดภัยนะ จากหนังสืออริยสัจจโคตเล่มที่สองได้กล่าวถึงอุปมา อุปมาแห่งจิตที่หลุดพ้นจากนิวรณ์ห้าหรือปราศจากนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้ามันเป็นตัวขวางกั้นนะพระองค์ทรงตรัสว่า เป็นตัวขวางกั้นปัญญาเป็นตัวขวางกั้น ทำให้ไปข้างหน้าไม่ได้อย่างดีอย่างเงี้ย อุปมาเหมือนเถาไม้ที่มันขึ้นคลุมต้นไม้ใหญ่ต้นไม้นั้นก็ตายนะ อุปมาเหมือนทางน้ำที่ ใหญ่แต่ว่ามีคนเอาดินไปถมกงตรงกลางแบ่งน้ำเป็นสองข้างน้ำก็ไหลไม่แรงไม่มีทิศทางที่ดีนะ อันนี้ก็เรื่องกามฉันทะนะเราก็กลับมาศึกษาว่าเออจิตของเราตกอยู่ในกามฉันทะไหม กามฉันทะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นพี่ใหญ่ของนิวรณ์ห้า ก็คือมีหนึ่งกามฉันทะ ความพอใจในกามคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ พยาบาทนะพยาปทะเนี่ยความพยาบาทความคิดอาฆาตความคิดเบียดเบียนอย่างเงี้ยเรียกพยาบาท ไปจนถึงทางความคิดไปจนถึงทางกายนะ ทินนมิทะความง่วงเหงาหาวนอนนะ แล้วก็อุทธัจจะกุกุจจะนะความ มา ฟุ้งซ่านนะรำคาญ แล้วก็วิจิกิจฉาคือความสงสัย ห้าตัวนี้พระองค์ทรงเตียดทรงตรัสว่าเป็นรากเหง้าของอกุศลกรรมหรืออกุศลมูลนะ ถ้ามันมีทั้งห้าตัวนี้อยู่ อกุศลมูลที่จะเกิดที่เรามีความโลภความโกรธความหลงมันจะมี เพราะต้นไม้มันก็มีรากมีดินนะปรุงอาหาร รากเหง้าของมนุษย์ที่ไปทำดีทำชั่วก็มีเหมือนกันคือจากโลภะโทสะโมหะ คนที่ไปทำความดีก็ ละโลภะละโทสะละโมหะก็เป็นรากเหง้าของความดีอย่างนี้เป็นต้นนะ วันนี้เรามาศึกษาในเรื่อง นิวรณ์ห้าเนี่ยเมื่อเราละได้เนี่ย ทรงอุปมาเหมือนบุคคลไปกู้หนี้เขามา อาตมาพูดเสมอว่าการกู้หนี้เนี่ยเพราะกามนะเราอยู่คนเดียวก็ไม่ทุกข์หรอกแต่พอ มี สามีภรรยาเราต้องการบ้านต้องการ อะไรอื่นๆขึ้นมาก็ไปกู้หนี้ใช่ไหมเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยเพราะกามนะ พอกู้หนี้แล้วก็เป็นหนี้อะไรกันเนี่ยพอเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะ แต่พระองค์ทรงเปรียบเทียบว่าผู้ที่มีจิตปราศจากนิวรณ์ห้าแล้วเป็นเหมือนคนกู้หนี้ เมื่อกู้หนี้เขามาแล้วก็สามารถใช้หนี้เขาได้ นะยังเหลือต้นทุนอีก อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสเนี่ยเมื่อจิตเราละจากกามฉันทะได้ละจากนิวรณ์ให้เราจะมีความสุขอย่างนี้เหมือนคนไปกู้หนี้เขามาโอ้แล้วเอามา ลงทุนทำกิจการงานได้มีกำไรเหลืออีกอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เรียกว่าเป็นคนไม่มีจิตจิตปราศจากนิวรณ์ห้านะ ทรงอุปมาเป็นเหมือนคนป่วยนะ คนป่วยเหมือนกันเวลาป่วยไข้นี่โอ้ยกินอาหารอะไรไม่ได้ นะแต่พอเราหายป่วยไข้แล้วมันกินอาหารได้มีความสุขเห็นไหมอันนี้ทรงอุปมาว่า เมื่อเราหลุดพ้นจากนิวรณ์ห้าจะเป็นเหมือนคนหายโรคนะ เป็นเหมือนคนติดคุกนะหรือติดเรือนจำนะ เรือนจำก็คือเรือนที่ต้องอยู่เป็นประจำตรงนั้นมีที่แค่นี้ให้อยู่ตรงนี้นะก็เรียกเรือนจำ พระองค์ทรงตรัสว่าบุคคลเป็นเหมือน หลุดพ้นจากการติดคุกหรือนะติดเรือนจำแล้วก็ปล่อยออกมาอย่างอิสระนะ เนี่ยเมื่อจิตเราหลุดพ้นจากนิวรณ์ห้ามันมันมีอิสระอย่างนี้นะ เป็นเหมือนทาสนะทาสที่ นายเขาบอกโอ้ใช้หนี้ใช้สินหมดแล้วปล่อยออกไปตามปกติไปใช้ชีวิตตามปกติไม่เป็นทาสต่อไปแล้วนะ เขาก็มีความสุขปลื้มปิตินะเป็นเหมือนคน เดินทางกันดารแล้วก็พก เงินพกทองพกทรัพย์สินเงินทองไปแล้วก็ปรากฏว่า มันผ่านพ้นไปได้ในป่ากันดารนี่มีทั้งโจรมีทั้งเสือมีทั้งอะไรก็ปลอดภัยอย่างเงี้ยก็ดีใจโอ้ผ่านพ้นมาได้ทางกันดารนี่ปกติ ข้ามไปผ่านพ้นได้ยากเนี่ยถูกโจรบ้างถูกเสือกินบ้างอย่างนี้เป็นต้น พอหลุดพ้นแล้วรู้สึกกูเขามีความสุข เนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยเป็นเหมือนทางกันดาร นะ เป็น เมื่อมันหลุดพ้นอย่างนี้ได้แล้วนะพระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละบุคคลที่พิจารณานิวรณ์ห้าประการที่ละได้แล้วในตนนะ ก็เป็นเช่นกับคนหมดหนี้หมดโรคนะหลุดจากเรือนจำหลุดจากการเป็นทาส นะบรรลุถึงที่พ้นภัย นะ ชั้นนั้นเหมือนกันแลนะองค์ทรงอุปมาอย่างทรงอุปมาอย่างนี้ ฉะนั้นเราทั้งหลายที่ ได้ฟังอย่างนี้เราก็คิดมา เราจะทำยังไงให้มันหลุดพ้น นะ ที่เราไม่หลุดพ้นเพราะอะไรเออเราก็ต้องกลับมาดูว่า ทำไมเราไม่หลุดพ้นสักทีเพราะว่าเรายังพอใจ ในกามฉันทะ กามฉันทะก็คือมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคือการสัมผัสทางกาย ไปจนถึงการ ประสบโรคภัย อย่างเนี้ยเมื่อเราประสบแล้วเราเป็นทุกข์อย่างนี้เรายังไม่ปล่อยวางแต่เมื่อไหร่ก็ตามจิตของเราปล่อยวาง เรื่องของกายมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ดูแลรักษาไปอย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็จะพ้นจากทุกข์ ตัวนิวรณ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวขวางกั้นทำให้เราไม่ ไม่ไม่ไม่เห็นชอบตามความเป็นจริงนะ อาจารย์ผู้เจ้าสอนให้เจริญอานาปานสตินะมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เมื่อเราหายใจเข้าหายใจออกดี เราจะหลุดพ้นจากการกู้หนี้เป็นหนี้นะการเป็นโรคการ ข้ามหนทางกันดารการเป็นทาสการอะไรต่างๆส่วนมากเนี่ยบางทีเราก็ทุกข์เพราะความคิด นะเรากังวลนะเรากังวลว่าเราจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ปรุงแต่งไปนะ พุทธเจ้าว่ามันจะเป็นอะไรก็ทิ้งมันไปก่อนให้มาอยู่กับลมอยู่กับกาย แล้วโรคที่มีอยู่กับตัวเราก็จะค่อยหายไปตามลำดับ จะวิตกกังวลยังไงมันก็เป็นไปตามกลไกอย่างนี้อย่างเงี้ยพุทธเจ้าว่าเป็นการแก้กรรมนะให้กับตัวเองไม่ต้องไปเที่ยวให้คนอื่นแก้ให้เราหรอก เราแก้พฤติกรรมเราเราแก้ที่จิตของเราเมื่อจิตมันจะไปคิด กังวลนู่นกังวลนี่เออทิ้งไปหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆอย่างเงี้ยเราแก้กรรมของเราเลย เพราะจิตเราจะไม่ไปคิดเรื่องวิตกกังวลในอนาคตในอดีต อะไรต่างๆมันทิ้งไปให้มันอยู่กับปัจจุบันอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ได้เราก็จะข้ามพ้นนิวรณ์ห้าได้ นะมันเป็นตัวใหญ่เลย กามฉันทะเนี่ยกับพยาบาทเนี่ยความคิดพยาบาทคิดอาฆาตคิดเบียดเบียนมันมีอยู่ ไปจนถึงเวลาเราจะทำความเพียรนั่งสมาธิหน่อยง่วงแล้ว แต่ถ้าไม่ง่วงก็ฟุ้งซ่านพอนั่งแล้วไปหมดเลยทั่วทิศทั่วแดนคิดไปหมดเลย คิดได้แม้ทั้งอดีตตั้งแต่อายุแปดปีเก้าปีสิบปีอะไรอย่างเงี้ยอะไรพวกนี้ก็เรียกฟุ้งซ่านนะ แล้วนะก็เกิดสงสัยเอ๊ะเราเป็นนั่นเราเป็นนี่เป็นเพราะกรรมเพราะเวรเพราะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ก็วิจิกิจฉาขึ้นเลยพอสิ่งเหล่านี้ลุมเราขึ้นไปแล้วมองไม่เห็นธรรมมองไม่เห็นวิธีออกเลยนะ พุทธเจ้าทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปให้มาอยู่กับลมอยู่กับกายอย่างเงี้ย ก็เหมือนเรากู้หนี้เขามาแล้วเราก็มาค้าขายเกิดได้กำไรเจริญงอกงามเราก็ดีใจเมื่อเราหลุดพ้นจากนิวรณ์ห้าเราจะได้พบธรรมอันนี้คือ ความปลื้มปิติใจนะเหมือนคน หมดหนี้เหมือน นะคนหายโรคใช่ไหมฮะ เหมือนคน เลิกถูกปล่อยจากเรือนจำเหมือนคนเลิกจากการเป็นทาสเหมือนคน พกพาเงินทองไปแล้วข้ามถิ่นกันดารได้อย่างมีความสุขอย่างเงี้ย นั่นขอให้โยมฝึกลมหายใจเข้าออกแล้วโยมจะพ้นจากความวิตกกังวลดังที่กล่าวมา ก็ขอโมทนากับโยมที่โพสต์เข้ามาวันนี้ก็มีโยมเพ็ญประภานะ โยมเพ็ญประภากล้าหาญนะนามสกุลก็ดีกล้าหาญแต่ตัวเองยังไม่ค่อยกล้าหาญนะยังอ่อนแออยู่ต้องฝึกนะโยมนะให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนะ อย่าไปคิดอะไรให้มันฟุ้งซ่านแล้วก็นอนไม่หลับ หัดเดิน เดินไปข้างหน้าก็ให้มีสติรู้ว่าไปข้างหน้า เดินวนกลับก็ให้รู้ว่ามีสติเดินวนกลับเดินอย่างเงี้ยโยมก็จับเวลาเอาพอมีเวลาว่างเนี่ยเดินที่บ้านเนี่ยเดินสักห้านาทีแล้วก็มานั่งห้านาทีอย่างเงี้ย เดินสิบนาทีก็มานั่งสิบนาทีสมาธิจะเกิดเมื่อสมาธิเกิด เราเจริญสมาธิได้มันจะแก้กรรมให้ตัวเองนั่นแหละโลกของโยมเป็นโลกกรรม โลกกรรมคือโลกวิตกกังวล โยมทิ้งด้วยการเจริญสมถภาวนานี่แหละ ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าวันนี้จะนั่งสมาธิสามครั้งสี่ครั้งอะไรก็ตามเพราะมีเวลา นะเดินสลับนั่งโยมก็จะพ้นกรรมพ้นทุกข์ไม่ต้องไปให้ใครแก้ให้หรอก ตัวเรานั่นแก้ที่เราแก้ที่จิตเรานะ ก็ขอโมทนากับท่านที่พดเข้ามาขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าใจหลักทางนี้ นะแล้วก็เจริญอย่างนี้แล้วโยมก็จะพ้นทุกข์ ขอเจริญพร